ไฟไฟเต็มเลยครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ หน้าเริ่มเหลืองหน้าเริ่มซีดแล้วครับ
ไอไอไอคนตัวเล็กๆนี่คือใครคะ คนเยอะมาก ตื่นเต้น คนเยอะมาก
ตื่นเต้นมาก
เต้นมากครับ คนเยอะมากเลยครับ โอ้โห
ทั่วอิมแมคเลยครับ ตั้งแต่ชั้นข้างล่างชั้นหนึ่งจนถึงชั้นบนสุดชั้นสาม
ไม่เห็นที่นี่ไม่เห็นที่นั่งว่างสักตัวเลยครับ แอปเปิลครับมือเย็นมากครับแอปเปิลโอ้โหสัมผัสได้ครับ
กันครับเหมือนกัน
มือเย็นมาก
เข้ารายการจริงแล้วเนี่ย
เข้ารายการจริงแล้ว
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากดีใจมาก คนเต็มเลยอ่ะ
ดู ดูจากดูจากเสียงกรี๊ดแล้วก็
ได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้ตกใจมาก
หลังหลังจากที่ warm ไปไปแบบ run through ไปไม่มีเสียงกรี๊ดแบบนี้นะครับพอไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดกระหึ่มแบบนี้ก็
มันไม่ใช่เลย
ดีใจมากน้ำตาจะไหลค่ะ ยังกลัวจะไปร้องไห้บนเวทีหรือเปล่า
อย่าอย่าอย่า
หนูปวดอุจจาระเลยอะ
เซนเซอร์เซนเซอร์
พร้อมไหม เราพร้อม
ตอนนี้นะคะแกรนก็อยู่กับน้องสาวคนสวยของแกรนนะคะน้องแอปเปิลนั่นเองนะคะ ก็ได้ร้องเพื่อเพลงเพื่อดาวดวงนั้นไปแล้วสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง
โอ้ยตื่นเต้นมากค่ะ
อ๋อนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาอิมแพคด้วย
ใช่แล้ว แล้วก็เป็นครั้งครั้ง
เหมือนจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ที่ในงานประกวดเดอะสตาร์เจ็ดนี้พวกเราแปด
ใช่แล้วนะคะ
มือเย็นมาก
เนาะ ลูกไล่เลิกเออ
เริ่มเลย
เริ่มพอชอบมันได้
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับภาษา
รถน่ารักอะ